ตื่นมาตอนค่ำอีกแล้วกู โอเคแถวบ้านเป็นไงบ้างวะ สวัสดีครับตื่นได้แล้ว นี่เที่ยงนี่ยังไม่ตื่นอีกเหรอไอ้พวกขี้เกียจ โอเคอีกประมาณ11 นาที ทำอะไรดีวะ โอเคงั้นเราเดินดูข้างๆดีกว่าครับตรงนี้เรามีโทรศัพท์ด้วยโอ้โหโทรศัพท์โคตรเก่าอะแล้วคุณดูการทำโมเดลนั่นดิ สุดยอดฮะโมเดลโคตรเซ็กซี่ มีใครอยู่ตู้เย็นไหมฮัลโหล มันมีคนอยู่ในตู้เย็นด้วยไม่รู้ใครแหละมันมีคนอยู่ในตู้เย็นนะผมได้กลิ่นรสชาติมัน ปิดประตูได้ ปิดประตูดิเฮ้ย ไอ้เชี่ยไอ้ประตูปิดแบบ3 เฟรมโอ้โหโคตรเซ็กซี่ อะไร เสียงเราวะ คุณได้ยินแล้วเมื่อกี้ ไปแล้วผมเปิดสิ คุณได้ยินใช่ปะ เสียงอะไรอ่ะ พี่ เอาครีมก็หาย มันเสียงแบบ อะไรอ่ะ อยู่ เสียงมาจากห้องใต้ดินนะ ไม่ใช่ดิ อ๋อกุญแจ ในนั้นฮะ กูบอกเลยนะไม่ว่ามึงเป็นใครอยู่ในนั้นนะกูเป็นมวยนะกูบอกก่อนเดี๋ยวกูสอกขวาเข้าให้ไอ้เหี้ย โอเคผมเตรียมวิ่งนะผมบอกก่อน กูไม่ถึงวิ่งในเกมนะกูหมายถึงวิ่งในชีวิตจริงอะ เขาได้ยินเหรอ ไปเลยไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว สวัสดี chapter ที่1สำรวจไอ้เหี้ยมึงตัดเข้าฉากทำนี้เลยโอ้โหเกมมึงโคตรน่าเกลียดเลย ไปดูไอ้หุ่นนี้ดิ หุ่น ไม่รู้เลยมันคือหุ่นไม่รู้เลยไม่รู้เลยครับผมไม่รู้เลย มันเขาบอกมันเป็นอะไรอย่างอยู่ในนี้เว้ย อ๋อ มันไม่เคยมีอะไรดีเกิดขึ้นในหนังผีเว้ยถ้าเกิดไปทางเรื่องอย่างนี้ เสียวไอ้เสียวจริงนะเนี่ยผมไม่ได้ล้อเล่นกับพวกคุณเลยนะผมก็เลยผมเสียวจริงนะเนี่ย ไอ้เชี่ย ทำไมกูต้องมาเล่นอะไรเกมแบบนี้ด้วย เมื่อกี้ตัวละครเราบอกว่าแม่พ่อแปลว่าแม่พ่อกลับมาแล้วเหรอ โอ้โหกระตุกโหลดผี โหลดผีแบบ 300% เอาละครับทุกคนเตรียมโดน jump scare ฮะ ขณะนี้เวลา 8 นาฬิกาทุกคนกรุณายืนตรงเคารพธงชาติ ฉันควรกลับไปนอนได้แล้วมึงควรเป็นได้ตั้งแต่แรกแล้วมึงไม่ควรจะลงไปข้างล่าง ตัวละครเกมผีทุกเกมนี่มึงจริงๆ ปิดประตูแล้ว ปิดประตูปิดประตูปิดดิ ปิดประตูดิโอ้ โดนแล้วแหละโดนแล้วผมโดนแล้วทุกคนผมโดนแล้วหนึ่ง เฮ้ย ขอบคุณที่ปิดให้ครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม มันจะตื่นมาทำไมอะไรอีก โอ้ เป็นอะไรตัวละครกูเนี่ย ไอ้เหี้ย
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram.
อ๋อนี่ไงพี่นี่ไง ฮัลโหลพี่ครับพี่ ครับ ออกไปจากห้องฉันได้โปรด มึงลงจากเตียงมาต่อยกับกูปะ เดี๋ยวนี้เรามาลองเพราะว่าครั้งที่แล้วเมื่อกี้มันปิดประตูอัดหน้าใช่ไหมคราวนี้ผมอยากลองว่าถ้าเกิดเราวิ่งไปทันเนี่ย คือวิ่งไปแล้ววิ่งไปก่อนที่ประตูจะปิดเราจะได้หรือเปล่ามาลองกัน ไปครับวิ่งไปประตูสี่คูณไล่ไอ้น้องเบา ไอ้เหี้ยไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god น่ากลัวมากเลยเมื่อกี้โอ้ my god เตือน เราต้องโดด jump scare ใช่ปะเวลาแบบมันเงียบอย่างเงี้ยมันต้องมี jump scare หนึ่งครั้งเว้ยให้เราเพื่อให้เราตัดไปฉากดำ ไม่มี ไม่มี พ่อผมบอกแล้วว่าคือถ้าไปเหยียบโคลนให้ถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้านโอ้ย ได้โปรดให้ความร่วมมือนี่ไม่ใช่ การทดสอบเป็น emergency broadcast ฮะ ในเวลา1 นาทีสิ่ง มีตัวอะไรบางอย่างกำลังอยู่ในพื้นที่ของคุณ ให้ปิดทางเข้าออกทุกแห่งในบ้าน ให้ปิดหน้าต่างด้วยอุปกรณ์ต่างๆโอเคไม่ละ อยู่แต่ในบ้านเท่านั้น อย่าพยายามออกมาสังเกตสิ่งเสียงที่อยู่นอกบ้าน ไงต่อมีอีกไหม ขอร้องละ บอกทูทีว่าเขาจะส่งกองทัพทหารมา ถ้าเกิดคนนะครอบครัวคุณหายตัวไปอย่ามองหาพวกเขา และถ้าเกิดของในบ้านเดิน กำลังหรือถ้าเกิดของในบ้านแขกไปเองอ่ะอย่าไปยุ่งกับมันโอเครับทราบครับ ถ้าเกิดเจอตัวอะไรบางอย่างอยู่ในบ้านให้อยู่นิ่งๆและอย่าไปสังเกตหรือว่าอย่าไปยุ่งกับมันถ้าเกิดเห็นมันอ่ะ โอเคปิดไฟและก็อยู่เงียบๆอ่ะนี่คือสิ่งคุณทำ ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ มันอยู่ใต้ดินครับมันอยู่ห้องใต้ดิน มันอยู่ห้องใต้ดินตอนนี้ ปิดไฟปิดไฟ เดี๋ยว ปิดประตูดิ ปิดไฟด้วย นั่นไม่ใช่ผมมึงมันมาแล้ว ไม่รู้ไอ้ไดอะล็อกเกมนี้แม่งโคตรประหลาดเลยมันพูดแล้วมันบั๊กมันพูดแล้วมันบั๊กมันพูดแล้วมันบั๊กอ่ะเป็นเชี่ยอะไรไม่รู้ เมื่อกี้คือผมจับใจความได้ว่าตัวละครเราทิ้งกุญแจไอ้กุญแจที่เราได้มาตอนนี้ cover all window ปิดหน้าต่างทั้งหมด กูต้องลงไปหามันจริงเหรอ แล้วปิดหน้าต่างกับอะไรอ่ะ ปิดไม่ได้ครับเราไม่มีไม้ โอ้ยแย่แล้ว ไม่รู้ว่าคิดแป๊บคิดแป๊บคิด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 ไอ้นุ๊กคิดคิด ไงดีวะ เราต้องหาอะไรบางอย่างมาปิดหน้าต่างไว้เว้ย แต่ใช้อะไรปิดและ มันปิดให้เราแล้ว โอเค กูไม่เข้าใจเกมนี้ว่ะ เริ่มหัวร้อนแล้วผมเริ่มไม่กลัวแล้วกูเริ่มหัวร้อนแทนแล้วตอนนี้ คือผมต้องลงไปข้างใต้ดินจริงๆใช่ปะ เอาวะ โอเคปิดหน้าต่างที่สอง ปิดไฟด้วย อ่าฮะถูกต้อง ปิดประตู ปิดไฟ ปิดไฟ เนี่ยเป็นไรวะเกมกูไม่เข้าใจว่าปิดประตูปิดอะไรไม่ได้แล้วมันต้องรอ เกมแม่งดีจริงๆไม่เน็ตกูดีจริงๆ ช่างมันกูไม่เล่นละ